เอาละครับ ในมื้อนี้มาเบิ่งพ่อใหญ่เชฟเพิ่นได้เมนูแซ่บๆมาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกแล้วครับ เพิ่นไปยามบ่วงมื้อเช้านี้หมานเติบได้หนูนามาสองตัว พอกลับมาฮอดเรือนแล้วก็ทำการคั่วทอดอย่างหอมๆพู้นล่ะครับ พอสุกเรียบร้อยแล้วก็เอาตะหลิวตักขึ้นมาใส่ใบตองไว้ บัดทีนี้ก็เทข้าวสารในไหลงมาใส่หม้อดำๆคู่ใจของพ่อใหญ่เลา เติมน้ำลงไปพอท่วมหลังมือแล้วก็เอามาค้างไว้เทิงสามขาตั้งทันที แล้วในช่วงเวลาต่อมานั่นเองข้าวที่พ่อใหญ่เลาต้มไว้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่เลาก็เอาทัพพีขึ้นมาแล้วตักข้าวหอมจัสมินขึ้นมาวางไว้เทิงใบตอง เอากดระนาบลงไปกับใบตอง โดยที่พ่อใหญ่เลาสิเฮ็ดให้มันเป็นแผ่นบางๆ จากนั้นก็เอาหนูนาทอดวางเทินไว้เทิงๆแล้วก็ทำการปรุงด้วยรสชาตินานาชนิด หลังจากปรุงรสชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อใหญ่เลาก็ทำการเอาข้าวหันห่อตัวหนูทอดเอาไว้ เบิ่งในตอนแรกก็เข้าใจว่าพ่อใหญ่เลาสิเฮ็ดข้าวซูชิใส่หนู แต่ทว่าบัดนี้พ่อใหญ่เลากลับเอาข้าวห่อหนูทอดลงไปทอดอีกรอบหนึ่ง พอทอดสุกเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้พ่อใหญ่เลาก็ลองทดสอบชิมเบิ่ง พ่อใหญ่เลาถึงกับต้องออกปากออกมาเลยว่าบ่น่าเลยข้อยน่าสิเอาไปอ่อมใส่ผักไส่แซ่บๆดีกว่า